จำนองคืออะไร จำนองนะครับ ผมเห็นหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่าจำนองเนี่ยมันคือการที่เจ้าของที่เอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปให้คนที่รับจำนองแล้วก็รับเงินมา แบบนั้นมันไม่ใช่นะครับ แบบนั้นมันเท่ากับว่าเป็นการยืมเงินปกตินะครับ การจำนองที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำตามกฎหมายนะครับ มันมีระบุไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 702 อย่างชัดเจนครับใจความสำคัญของการจำนองเนี่ยมันคือการที่เอาที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไปเป็นหลักประกันในการชำระหนี้นะครับ ขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ จะต้องไปทำที่กรมที่ดินนะครับ ไปจดทะเบียนจำนอง ไอ้ที่ผมย้ำนักย้ำหนาครับว่าเวลาซื้อที่ดินเนี่ยให้ดูสลักหลัง คือตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าติดจำนองเนี่ยเขาจะลงชื่อไว้ข้างหลังนะครับ ว่านายกเนี่ยไปติดจำนองกับนายขอ แล้วโฉนดที่ดินเนี่ยก็เอากลับมาให้เจ้าของที่นะครับ ไม่ต้องเอาไปไว้กับผู้รับจำนอง และเมื่อถึงเวลาเนี่ยถ้าหากว่าเจ้าของที่เนี่ยผิดนัด